วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวถึงกรณีที่แฮกเกอร์นายเนียที่นำข้อมูลส่วนตัวของคนไทยในระบบหมอพร้อมออกมาเผยแพร่ว่า เรื่องนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งเป็นเรื่องที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขดูแลและแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อยู่ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าข้อมูลหมอพร้อมหลุดไปจริงๆใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่ทราบ เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รายงานมา เพราะมีข้อมูลจากหลายแห่งมาก และในเรื่องของการสอบสวนและดำเนินการให้เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ ส่วนกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ให้บริการ ซึ่งรายละเอียดขอให้ไปถามกับทางปลัดกระทรวงสาธารณสุข และเมื่อถามต่อว่าหลายฝ่ายกังวลว่าจะถูกนำข้อมูลไปใช้เป็นประโยชน์ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น นายอนุทินไม่ตอบคำถามนี้ และมีสีหน้าที่นิ่ง พร้อมกับเดินไปยังตึกสันติไมตรีเข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีทันที